สวัสดีครับพวกเรา ALWAYG นะครับ วันนี้มาแล้วกับ อี พี สุดท้ายสำหรับซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ part ที่สองนะครับ ซึ่งจะมี part ต่อไปไหมไม่รู้ แต่ว่า part นี้เป็น อี พี สุดท้ายที่เราจะมาลุ้นกันว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง อี พี ที่แล้วก็ได้เลิกลากันไป แล้วก็
อ่อม
ซึ่ง อี พี นี้เขาเกริ่นมาว่าจะไปทำอะไรอ่ะ ไม่ได้ดูหรอ
พี่เบียร์ยังไม่ได้
ไม่ได้ดูหรอ ไม่เป็นไร เรามาดูว่า อี พี นี้เขาจะเป็นยังไงกันนะครับ ตัวอย่างของ อี พี ที่แล้วนะครับ จะพูดถึงว่าเขาไปเจอกันที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีบดูกันเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็สายมากแล้ว เดี๋ยวจะต้องตัดรีบลงอีกนะครับ ไปเลยแล้วกัน
นอกจากวิธีการเรียนแบบเดิมๆแล้วอ่ะ มันจะมี trick ไหนบ้างที่ทำให้การเรียนหนังสืออ่ะมันง่ายแล้วก็สนุกขึ้นครับ ครับผมก็คือ flashcard ครับ ซึ่ง flashcard นะครับคือวิธีการจำคำศัพท์ภาษาอื่นที่ทั้งง่ายแล้วก็สนุกครับ ซึ่งเราคิดว่า trick เนี้ยมันสามารถไปต่อยอดเป็นแคมเปญแล้วก็จัดทำเป็นของแถมควบคู่กับผลิตภัณฑ์ได้ครับ
พันว่าเพื่อนอาจารย์ที่เอเจนซี่อ่ะเขาชมคุณไว้เยอะมากนะเขาบอกว่าคุณเป็นเด็กฝึกงานที่เก่ง แล้วก็เรียนรู้เร็ว แล้วถ้าเพื่อนอาจารย์สนใจให้คุณไปทำงานด้วยอ่ะคุณสนใจไหมล่ะ
สนใจครับอาจารย์สนใจสิครับ
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะครับอาจารย์
อุ้ย
เว้ย
เออ เอา
เออ เออ
นึกว่าอยู่สองคนเออ
จบ
ทำ artwork มาสองอาทิตย์นะเว้ยเฮ้ยมือแข็งมาแล้วเนี่ย
แต่ก็ชนะไง
จริง ต้องขอบคุณคุณเอวเขานะทำ flashcard เนี่ยฮะใช่ไหมอืม
ตอน flashcard ปุ๊บนะ ลูกค้าตาวาวเลย
จริง
โอ้
นี่ request มาจะร้อยหนึ่งแล้วนะ ไม่คุยกับใครเลยเหรอ ไม่เอาอ่ะ
เออ ไม่คุยกับใครเลยจบ
ใช่
ต่อกันที่ข่าวของคู่จิ้นสุดฮอตทั้งคู่กำลังมีผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่ร่วมทุนสร้างกับจีนด้วย เอ๊ มาร่วมงานกันบ่อยๆอย่างนี้ แฟนๆ พอจะมีหวังให้ทั้งสองคนเลื่อนขั้นจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงไหมนะ
แหมมองตาแป๋วเลยนะ มันเป็นแฟนคลับเขาอ่ะ
เป็นแฟนเก่าไม่ได้เป็นแฟนคลับ
โอ้รำคาญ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 
เชิดค่ะจบ
ชนะ
แม่
เออ
ไอ้นักข่าวจิ้นกันซึ่งไม่รู้ว่าเขามีแฟนเป็นอืม
เรื่องไอ้เต๋อะกูดีใจนะ ที่มึง move on ได้
กูว่ากูโคตรรักตัวเองเหรอแล้วก็มีเพื่อนดีๆอย่างพวกมึงไงที่คอยดูแลกู
เป็นเพื่อนกัน
จับตรงอื่นได้ไหม
ถ้าไม่มีมึงดูแลกู
ไม่เป็นไร กูอยากทำให้เองอะ
ยังไง เอ้ย เอ้ยฉันจิ้นนะ
ฉันว่าไม่หรอกมั้ง
เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป
อ้าว
เออ
โอเคปะ
จบไหมล่ะ
อุ้ยน่าเสียเลยอ่ะ อุ้ย
อืม
เพื่อนที่แสนดีเวอร์ สู่ฉันว่าเขามีใจ
แล้วช่วง สิบแปด สิบเก้า ธันวาลูกได้หยุดปีใหม่หรือยัง
ทำไมอ่ะแม่
คุณพี่ชายเต๋เขาจะแต่งงานแล้วนะ เขาจะมาจัดงานที่รีสอร์ทบ้านเรา
nineteen
เขาก็ยังติดตามผลงานอยู่นะ
ยังสนับสนุนอยู่เหมือนเดิม คือดีใจแหละ
คือชาวบ้านมาขอดาราถ่ายรูป
ดูไม่โกรธเลยนะแปลว่าจบกันได้ดีเหรอ
ไม่หรอกก็คงแบบว่า จบกันแล้วก็ยังสนับสนุนยังแบบว่าติดตามยัง support อยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย
หลายเล่มอยู่นะว่าเปล่า
ใช่
แต่ไม่มีรูปคู่แล้ว
ก็คืออาจจะแบบเออยินดีด้วยที่เขาแบบถึงฝั่งฝัน
ว่ามันก็นานแล้ว
เออ
เออตั้งหนึ่งปี เอาคู่จิ้นปะ
อืม
ยังคิด thesis ไม่ออกอีกเหรอ
อืมเธอช่วยกินหน่อยดิ
งั้นทำเราสองคนไหม รับรองบัตรโซเอาแน่
จบ
แต่จริงๆทำงานแล้วก็ไม่น่าไปเสียเวลาทำ thesis ขนาดนั้นนะเธอ เอาแค่เรียนจบก็พอไหม เนี่ยเหนื่อยเปล่าๆรับงานก็ไม่ได้รับเสียโอกาสทางอาชีพด้วย
เราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันแล้วพักไหม
เอาคู่จริงเหรอ
ไม่อยากเสียเวลากินข้าวเสร็จแล้วไปซ้อมเลยดีกว่า พี่เฟิร์นคะเดี๋ยวหลังจากนี้ให้เราตู้ไปส่งเตกับแอลลี่ที่ห้องซ้อมหน่อยนะ น่าจะอยู่ยาวจนดึกๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอล
แต่เหมือนไม่ใช่คนไทยอ่ะ
ลูกครึ่งหรือเปล่า
แต่ฟังไม่รู้เรื่องค่ะ
เออพูดไทย
กูว่าน่าจะพูดไทยแหละแต่ว่าพูดแบบว่า
ในช่วงนี้ผมคิดเรื่อง
ปล่อยมาได้ยังไงไม่ได้ นี่ว่าเขาไม่น่าปล่อยมา
มึงมันก็รู้เรื่องอยู่
ไม่แต่ว่าเหมือนแบบว่าบทสองคนคุยกันไง
มันรู้สึกแปลกๆอ่ะพี่ เหมือนจริงๆแล้วชีวิตผมแม่งเป็นเหมือนที่ผมเคยฝันไว้ทุกอย่างเลยแต่ไม่รู้ทำไม คือมันแบบรู้สึกโหวงๆอ่ะพี่มันขาดอะไรไปสักอย่างอะ
ก็ถ้ามึงยังรู้สึกว่าขาดอะไรอยู่ก็แปลว่ามึงยังไม่ได้ทุกอย่างตามที่มึงฝันไว้
พี่ชมพู่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อรอสักครู่นะคะเชิญนั่งรอด้านนี้นะคะ
โอเค
ขอตัวไปจัดห้องก่อนนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เฮ้ยโอเอ๋ว
ว้าว
ว้าย
ฝากดูแลคุณเต๋หน่อยนะ เดี๋ยวฉันต้องไปจัดห้อง
เจอง่ายจัง
คุณเต๋ เหมือนแบบไม่ได้ดูผิดหวังดูแบบสีหน้าเหมือนดูดีใจ
แบบแบบดีใจที่ได้เจออ่ะเออ
นี่มาทำอะไรอ่ะ
อ๋อ พอดีพี่ครีเอทีฟเขาอยากสัมภาษณ์กูอะแล้วกูมาวิ่งงานแถวนี้พอดีก็เลยแวบเข้ามาเลย
ไปนั่งก่อนดิเดี๋ยวไปเอาน้ำให้
เฮ้ยไม่เป็นไร เป็นไงบ้างอะสบายดีปะ
อืม
ดูเก่งๆเนาะ
ไม่ได้เจอกันนาน
แล้วมึงอ่ะ
สวัสดี
สบายดี
แม่ใครๆก็ตอบได้
ห้องประชุมเสร็จแล้วค่ะ
ขัดจังหวะค่ะ
ได้
พี่ชมพู่คะห้องประชุมเสร็จแล้วค่ะ
พี่ชมพู่
ตรงนี้ว่างบ่
ไม่ว่างค่ะ
ขอนั่งด้วยดิ
นั่งอยู่คนเดียว
ก็เห็นเห็นอยู่
อืมนั่งดิ
กินมะพร้าวอ่ะ
เตะร่อนเกลียดมะพร้าวค่ะ
นี่กูกวนเวลางานมึงไหมเนี่ยอ๋อนี่มึงทำงานเป็น planner มันคืออะไรวะ
มันก็คือเอาโจทย์จากลูกค้า มาวางกลยุทธ์ทางการสื่อสาร ว่าเราจะพูดกับ target กลุ่มไหน ช่องทางไหน message อะไร อะไรประมาณเนี้ย
ไม่เข้าใจเลย
จบ
กูดูซีรีส์ที่มึงเล่นนะ
เป็นแฟนคลับกูอะ
ไม่ได้เป็นแฟนคลับซะหน่อย
แล้วเป็นอะไร
เป็น
เออ
เออ มึงต้องทำ thesis project จบด้วยนี่
อืมยังคิดเรื่องไม่ออกเลยเนี่ย
มึงก็เขียนเรื่องตัวเองดิ ง่ายๆอ่ะ ก็ทำแบบพี่ใจไง
วะหนึ่งดอก
เออจื้น
โกหุ้นกับโนซูมินี่เขาจะแต่งงานกันแล้วนี่
เออแต่งกันทีคบกันมาหลายปีแล้วเนี่ย มึงก็ไม่บอกเองดิงานจัดที่รีสอร์ทบ้านมึงเหรอนี่
กูไม่รู้กูว่างเปล่าอ่ะ ก็เดี๋ยวเขาว่างก็ไปแล้วกัน
มึงก็ควงแฟนไปเปิดตัวได้เลย
เอ้าหลอกถามหนึ่งฉันรู้นะมุกเนี้ย ใครก็ใช้ค่ะ
ได้ก็ถ้ากูหาแฟนทันอ่ะ
อ่า เลิศ
กูก็จะพาไปเปิดตัวเอง
เฮ้ยว่า
ไม่คุยกับใครหรอ
แล้วมึงอ่ะ
จริงเขาเป็นไร
ดูเขินอ่ะต่อไปไม่ต้อง
คบกันจริง
เอ้า
กูว่าแหละ กูว่าแล้วมึงกับแอลลี่เนี่ยต้องมี something แหมทำไปพูดกับนักข่าวว่ากูไม่เป็นไรกันนู้
จบเลย
กูว่าพวกมึงสองคนก็มีสิทธิ์ได้ไปออสการ์จริงๆก็ได้นะเว้ย
กูเลิกเขาแล้ว
อ้าว
จบ
เอ้า
ก็คบกันไงแล้วก็เลิกกัน
สองอาทิตย์ที่แล้ว
เหมือนกับ
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
ก็กูรู้สึกว่าเขายังไม่ใช่ขนาดนั้นว่ะ
แล้วมึงจะคบเขาทำไมแต่แรก
เออนะ
จบอีก
เฮ้ยมึงอย่าเข้าใจกูผิดดิ คือตอนแรกกูก็ชอบเขาจริงๆ กูรู้สึกว่าเขาไม่ได้ใช่ขนาดนั้นว่ะ
เหมือนเลิกตัวเองย้อนกลับมา
เนี่ยมึงก็เป็นซะอย่างเงี้ยมึงก็ไปคุยกับเขาดิค่อยๆแก้ไปอ่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ขาดคือโอเอ๋จบ
เออ
เรื่องของเราอะกูขอโทษจริงๆนะ
ว้า
มันผ่านไปนานแล้วอะ กูโอเคแล้ว
กูดีใจที่ได้เจอมึงนะ
อ้าย
กูก็ดีใจเหมือนกัน
อะไร
ที่สิทธิ์เหรอ
น่าจะเป็นที่ใจ
ดอกทานตะวัน
มันเป็นละครเหรอหรือว่าเป็นแบบ
ละครเวที
เหมือนของพี่ใจอะ
ดอกทานตะวันมันมีความหมายว่าอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง
ยืนยั่งยืนอะไรสักอย่างเลยแหละ เฮ้ยหลงหลงอะไรหลงเจือน
หลงเจียน
หยงเจียน
หลงเจือน เจือนไปดี
สิ่งที่พ่อเจ้าทำมันเกินกว่าจะให้อภัยได้
ถ้าเจ้าไม่หลีกทางข้าก็จะเป็นต้องลงมือ
น้องคน
อย่าขำ
อะ เรื่องตัวเอง
อย่าขำ
เอารางวัลออสการ์เลยปะล่ะ
I would like to say
Thank you ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่ทำให้เราสองคนได้มายืนอยู่ตรงนี้
เราสองคน
อืม เราสองคนนะ
แล้วถ้าวันหนึ่งกูไม่ได้อยากเป็นนักแสดงแล้วอะ มึงจะว่ายังไง
กูก็คงโกรธอะ คงจะหาเรื่องทะเลาะกับมึง แล้วถึงจะเลิกทะเลาะกันแล้ว เราก็คงคุยกันน้อยลงเรื่อยๆอะ เพราะเราก็ไม่ค่อยมีเรื่องที่สนใจเหมือนกันแล้ว เผื่อทำให้มึงเสียใจแล้วเราก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ทำไมไม่ว่ากูจะทำอะไร จะสำเร็จหรือจะเหี้ยจะโดนด่าหรือโดนชมทำไมกูยังนึกถึงมึงอยู่ ยังอยากเล่าอยากแชร์ทุกเรื่องกับมึงคนเดียวอยู่ คนที่กูตามหา สุดท้ายมันก็คือมึงเหมือนเดิมอะ
ติดอีกนี่
โอ้ ไม่ดูต่อ
ที่มึงทำละครเรื่องเนี้ยมึงต้องการอะไรวะ ถ้ามึงต้องการให้กูกลับไปคืนดีกับมึงอะ คำตอบกูคือไม่
แต่พอกูบังเอิญไปเจอมึงวันนั้นอะ แค่ไม่กี่นาทีที่เจอมึงอะ เหมือนกูกลับไปตกหลุมรักมึงใหม่อีกครั้งเลย กูสัญญาว่ากูจะไม่ทำให้มึงเสียใจอีกแล้ว เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม
ว้า
ที่มึงสัญญากูอะว่ามึงจะรักกูไม่เปลี่ยน มึงรู้ปะ กูถามตัวเองตลอดเลยนะเว้ยว่าทุกครั้งที่มึงบอกรักกูอะมึงรู้สึกแบบนั้นจริงๆปะวะ แล้ววันนี้มึงมาขอให้กูเชื่อใจมึงเหรอ
นึกยังเห็นได้เรียกกูมาเนี่ย
ว้าว
ไม่คิดว่าจะมาด้วยเนี่ย
แล้วแบบว่าตลอดทั้งเรื่องไม่ได้พูดถึงอ่ะ
เออ อุ้ยเขินอ่ะ
ไอเต๋มันมาขอกูคืนดี
อ๋อมาปรึกษา
อืมไม่มีคำตอบตายตัวหรอกเว้ยบางคู่นะกลับมามันก็ดีขึ้นนะเว้ยแบบรักกันมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่บางคู่กลับไปแล้วก็ทำร้ายกัน ถ้ามึงอยากรู้ว่ากลับไปแล้วจะ work ไหมก็ลองกลับไปเว้ยแต่ถ้ามึงไม่อยากรู้แล้วก็ไม่ต้องลองกลับไปเพราะสุดท้ายคนที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวมึงได้อะก็คือตัวมึงเองไง
อีกจะได้กินเพดิกีไหม
กินค่ะฉันว่าฉันได้กิน
ได้กินได้กินเหรอ
มีกลิ่นตุ่ๆแล้ว
จะซื้อมาไว้ข้างหลังเหรอ
จบ
คือเขาทักมาตลอดอะ
เด็กๆโตมาหล่อกันหมดทุกคนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ
แล้วนี่โอเอ๋วไม่มาเหรอ
แรงอยู่นะ
อ๋อโอ้ยติดงานนะครับแม่
โอ้เสียดายจังมาอยากเจอหน้า
ครับ
หลายๆครั้งเราก็ทะเลาะกัน
อุ้ยโอเอ๋วมา
เกือบเลิกกันก็มีเนาะแต่สำคัญเลยคือ
จบ
เวลาที่ผมหันกลับไปมองหน้าเขาอะครับ
อ้าวโอเอ๋วไหนเพื่อนบอกว่าติดงานไง
งานแต่งโกงที่อ่ะยังไงโอก็ต้องมาครับ
ดูโตขึ้นเยอะเลย ไม่น่าเชื่อเลยเนาะวันก่อนอ่ะยังเป็นเด็กมัธยมวิ่งเล่นกันอยู่เลย
สี่ปีแล้วค่ะมา
ผ่านไปแป๊บๆที่ทำงานกันหมดแล้วอืมมาขอกอดหน่อยคิดถึง
เห็นไหมแขนยาวกว่าชาวบ้านจบได้
จบอะไรเธอหน้าทำหน้าแบบนี้หมายความว่าอะไร
เหวออะไรคะ
ถึงฉากสำคัญแล้ว
อะไรอ่ะโอเอลขอคืนดีอ่ะ
อ้าว
เอ้าเต๋ค่ะเต๋จะต้องขอคืนดีเนาะ
แต่งงานกันนะจบ
ธรรมเนียมจีนหรือเปล่าผู้หญิงขอผู้ชาย
อ๋อ
จะจะไปเลย
ขอโทษที่มาเลทนะ กูก็ลงเครื่องแล้วก็ต่อเรือมา
นึกว่ามึงจะไม่มาแล้ว
กูเคยขอว่ามึงอย่าหายไปไหนจากชีวิตกูอะแล้วกูจะหายจากชีวิตมึงได้ไง
ว้าย
เริ่มเลย
กูกลับไปคิดมาแล้วนะ ถ้าเรากลับมาคบกันอีกอะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่เราสองคนจะไม่มีปัญหาอีกในอนาคตอะ เวลามันผ่านไปเราโตขึ้นเราสองคนก็เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆดูกูกับมึงตอนนี้ดิ เราสองคนไม่ใช่คนเดิม เหมือนวันแรกที่เรารักกันเลยนะ แต่ที่มึงบอกกูว่าสำหรับมึงอะ ไม่มีใครแทนกูได้ กูก็อยากจะบอกมึงนะว่า สำหรับกูอะก็ไม่มีใครแทนมึงได้เหมือนกัน กูยังอยากเจอหน้ามึงทุกวัน อยากเห็นตาหยีๆของมึง อยากเห็นรักยิ้มเวลามึงยิ้ม อยากรู้ว่ามึงเป็นยังไงบ้าง มึงสบายดีไหม กูคิดถึงมึงอะ เพราะงั้น เราไม่ต้องสัญญาว่าเราจะรักกันตลอดไปก็ได้ แล้วถ้าเรามีปัญหาอะไรกันอะ มาคุยกับกูได้ไหมอะแล้วเราก็ไม่แก้กันไปอะ เราจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆอีก แบบนี้ได้ไหมอะ
จบ
มันคือดอกกุหลาบ
happy
ทำแบบเนี้ย มันขอกูแต่งงานเลยนะ
พูดอะไร
ขอแต่งงานค่ะ อ้าว แม่
โอ้ยดีมาก เออ เลิศ
โหลองดูนี่ดิ เอ้ย
ใครไปแอบถ่ายมา
แคปชั่นด้วยนี่
ลงแล้วลง ไอ จีได้เลย
เฮ้ย นี่ขอดูหน่อยว่ะ เราเป็นหมาอีกแล้วว่ะ
เป็นหมาจบ แต่งครับอ้าย ไอ้นี่ใคร
เอาแฟนเก่าเต๋ไง
อ๋อ
สมัย
เออใช่ใช่
พี่บอกเหรอ ขิน
มาหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย ขนาดนี้แล้วเหรอ น่ารัก
อย่าบอกนะว่าคู่นี้
เอไง
เอ๋มันก็เปิดตัวแฟน
ว้าย
ไม่รู้ว่าคนแถวนี้อยากเปิดตัวแฟน
กูว่าแล้ว
อันนี้ใคร อ่า
อ๋อไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้ว
อยู่เมืองเนาะ อ้าวทำไมยิ้มอ่ะ
ดีใจ
เออพี่ชมพู่ว่าไง
จีเลยอ่ะ
อยู่พี่ชมพู่กรีดแล้วค่ะ
เออ
ก็นี่ไง ปัญหาแรกที่เราต้องแก้
บาสกับเพื่อนกับเพื่อนโอเอ๋วอะ
พี่พี่ข่าวมาก มีน่ารักจังซีนนี้ อ้าว อิ่ม happy อ้าวซี
อิ่มอะไร เพชรกีหรอ
อุ้ย
ยอมกินยอมกินมา
ยอมค่ะถ้ามันจบลงตัวขนาดเนี้ย
หรืออาจจะเป็น part สามก็ได้ที่ทิ้ง bomb ไว้ในไอจี
เอออาจจะเป็นแบบชีวิตการทำงานหลังจากนี้
ทำงานหลังจากนี้
ไปเคลียร์กันกับพี่ชมพู่ก่อนอันดับแรก
จะโดนดราม่า นี่นั่น แต่มันมันจะมีหรอ
เรียกว่าไม่มีแล้วมันตันค่ะ
มันหมดแล้วเนาะไม่มีหรอก
เขาไปเริ่มคู่ใหม่แล้ว
เซอร์ไพรส์สุดสำหรับ อี พี นี้ก็บาสมา
บาสมาแบบ
แบบเป็นที่ปรึกษาหัว
ช่วงมปลาย อี พี ดีนะเพราะว่าทุกคนแบบได้กลับมาเจอกันหมดเลยตั้งแต่ part แรกเลย
ใช่
แล้วพอมันสรุปองค์รวมปุ๊บมันก็แบบว่า ดีมาก
ครบจบไม่
ดีมากจริงๆ
ไม่มีอะไรเหลือ ทุกปัญหา
แม่เอ่ยไดเอ่ย
เออ
ต้อนรับหมด
ดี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 
ดีฉันชอบ
ดีมาก
ฉันชอบ อี พี นี้มันอิ่มค่ะ แต่มันมีตอนที่คุยกันบนดาดฟ้ามันยืดไปนิดนึง
ก่อนที่จะแบบว่าตอนสุดท้ายถ้าสมมติว่าโอเอบอกว่าเออแบบตอนที่ประโยคแรกเนาะที่บอกว่าเหมือนแบบคล้ายๆว่าต่างคนต่างก็ไปเติบโตเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวก็มีปัญหากันอีกอะไรเงี้ยถ้าจบแบบนั้นอ่ะ ก็ไม่อะไรแต่ว่าก็อยากให้เขาคืนดีกัน
นี่ทราบนะ
นี่ก็อยากให้เขาคืนดีกันแบบว่าถ้ามันจบแบบนั้นแบบแค่นั้นอะแต่ก็นะมันก็จะค้างมันก็จะอะไรแต่ว่าพอเอออยากเห็นกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึก
ถ้าจบแบบนั้นมันก็จะมีภาคสามไง
มันสาบค่ะมันจะโดนสาบค่ะนาดาวอ่ะ
ก็ร้องไปเลยสิคะ
จบ
จะเหลือหรอคะ
กูร้องตั้งแต่ในโรงหนัง ออกมาง้อกันเขาเนี่ยเราก็เข้าใจความรู้สึกโอเอ๋วนะว่าแบบมือมันเจ็บมากอะแล้วมันอยู่ๆจะมาแบบว่า
ปีหนึ่งแล้วกลับมาแบบไม่กี่วันไม่เจอไม่เกินไม่กี่นาที
คือก็อาจจะแบบว่าเออเจ็บมากกว่าจะลืมได้กว่าจะแบบว่า move on ได้อะไรเงี้ยพอมันเจอเหตุการณ์แบบนั้นใครก็มันก็ฝังใจอะเนาะแล้วพอยิ่งมาดู เอ่อละครอีกก็พูดว่าอะไรนะขาดมึงไม่ได้แล้วเหมือนการเป็นง้อในตัวในในหนังอะไรเงี้ยท้ายก็คือดีกันนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้คู่รักคู่จริงคู่นี้ด้วย
คู่รักคู่จริง
มันดูในไอจีก่อนเนาะเขาเปิดตัวแล้วค่ะ
เออนั่นแหละถ้าขาดใครไม่ได้ถ้าขาดไม่ได้ก็อยู่แบบนั้นแหละถึงแม้จะเป็นดาราดังอะไรก็ตามสมัยนี้มันเป็นสมัยไหนแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเรานี่หกสิบสี่อยู่เขาก็เริ่มรับได้เรา
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยเปลี่ยนนายกยังนะ
อ่ะโอเคไม่หันนะ
จบมีอะไรอีกที่
ไม่มีอะไรจะพูดมันหมดแล้ว
ไม่มีอะไรจะพูดเลยมันดี
happy happy
มัน
ถ้าอยู่ในโรงหนังนะถ้าอยู่โรงหนังก็จะยืนตบมือเลย
ก็จะแบบสักหนึ่ง
ถ้าทำเป็นหนังน่าจะลงตัวเนาะ
ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วมันดีแค่นั้นแหละ
ดีมาก
อันนี้มันก็เป็นหนังนะแค่มันแบ่ง
เออ
แบ่งเป็น part เฉย
แต่ฉันคาใจ
ตรงไหนอีก
เพื่อนโอไม่มีแฟนหรอ
ก็บาสไง
ไม่ใช่
คนไหนอ่ะ
หมายถึงอีกลุ่มโฆษณาเหรอ
ก็กลุ่มโฆษณาไงมันเป็นแฟนกับบาสก็จบเลย
อ๋อ
กินกันเอง
แต่แต่ซีนข้างสระว่ายน้ำอ่ะฉันว่าเขามีใจให้โอเอ๋วเว้ย
มี
ก็ใช่เขาแอบ
แอบชอบ
ลึกๆแบบแอบชอบ feel แบบเหมือนบาสอ่ะ
เออแต่แต่ไม่กล้าบอกกลัวเสีย
ใช่
ก็เหมือนจะบอกแล้วแต่
แต่ว่าโอเอ๋แบบซีนแบบ
แต่นี่คิดว่า
ฟึบ
แต่นี่คิดว่าโอเอ๋วก็รู้
รู้
โอเอ๋วก็เลย
มันก็เลยมันก็เลยซีนไป
เออ
ว่าขอให้เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปนะอะไรเงี้ยว่าเดี๋ยวจะเหมือน
อีเพื่อนก็กำลังจะบอกว่าอ่ะอ่ะ
อ่ะ
โอเค
จบโอเคโอเคแต่ชาวไทยดีมากเลยที่ย้อนไปให้ทุกคนเห็นว่าแบบว่านั่นนี่เห็น
ย้อนไปฮอดกระทั่งไอ้สมัยป้าเฟน
ใช่แฟนกงแฟนเก่าใด
สมายอ่ะนี่จำไม่ได้จริงๆนี่คิดว่าเขาจะไม่เอามาใส่ด้วยซ้ำ
เออ
แต่เอามาอยู่
มองหน้าตอนแรก
ๆแต่ว่ามันก็เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นจุดเขาเรียกว่าจุดคลายของ
เริ่มต้น
ใช่
ไม่ตอนแรกนึกว่าเป็นอี
อ่าดาราอ่าเอรี่
อุ้ยนั่นก็น่าจะตกใจอยู่เหมือนกันนะน่าจะ
อ๋อ
โอ้
โอ้แม่ Oh my goodness
โอ้ my goodness เลย
ก็จะหายไปคุยกับผู้จัดการเออผู้จัดการ
ไม่นะก็จะบอกว่า
เจลงทุกแต่งหน้า
เฮียนะอีดีเฮียนะ
เขาเขาก็จะบอกว่าโอ๊ยอ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะทำงานกันเถอะก็จะบอกแค่นี้แหละเขาไม่มาอะไรหรอก
ไม่สนใจหรอก
จริงชีวิตเขามีแต่งานเนาะคนนั้นอ่ะ
เออ
แต่ว่าพี่ชมพู่อ่ะจะเอายังไงต่อแค่นั้น
พี่ชมพู่พี่ชมพู่น่าจะไปคุยกับอีนั่นเหมือนกัน <laughs> คุยกับอีนั่นสองคน
แพรรี่เหรอ
อ่าสรุปสรุปอ่าสรุปสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ happy กันไปตามๆกันแล้วก็ดีมากนี่นึกว่าเขาจะดีกันตั้งแต่ลงจากรถละถ้าใจอ่อนนะนะ
เดี๋ยวมันจะจบไว
ใช่มันจะจบไวไงก็เลยโอเคมันเป็นไปตามที่มันควรที่จะเป็นอ่ะมันไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บโอเคฉันก็รอเธอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
แต่ที่จริงถ้าดีตอนจอดรถก็จะเราก็จะได้ซีนเพิ่มมาแบบแบบเขาเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยแบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรเออเนาะ
วันนี้ก็อิ่มมากอิ่มแบบติดเพดานติดสมองการสมองเลย
จบ
อิ่มคูณสิบ
จริง
ว่า
ดี
ปลื้มปิ่มมากแบบว่าน้ำตาไหลข้างใน
เป็นซีรีส์คุณภาพดีมาก
แล้วตอนจบปากตอนริมทะเลคือความรู้สึกแบบว่าดีมากแบบความรู้สึกของเขาที่เขารักกันจริงๆอ่ะมันออกมาจากตรงนั้นแหละคืออีกอันนึงอ่ะที่ที่ชอบมากคือตอนที่เขาได้มาเจอกันครั้งแรกอ่ะแล้วเขานั่งคุยกันอ่ะมันคือ moment ที่เราไปกลับไปคุยกับแฟนแบบว่าเราเห็นแฟนกันเรานั่งคุยกันนะแม่
มันไม่ได้มีความรู้สึกที่แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีความรู้สึกที่แบบเกลียดกันไม่ได้เหมือนดีใจที่ได้เจอกันอีกรอบหนึ่งเลย
ใช่แล้วเอ๋วคือพูดไปเลยว่านั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่ทำทีสิแบบนั้นสิทำอย่างเงี้ยสิอะไรเงี้ยแล้วซึ่งแบบว่าเต๋วคืองงไปเลยค่ะว่าโอ้เธอก็แบบ
ไม่ไม่ลืมทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม
ใส่ใจทุกอย่างนั่นนี่ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ควรที่จะกลับมาคบกันแล้วถูกเราค่ะจริงๆมาแก้ไขด้วยกันจบเอ่อบทสุดท้ายก็ happy นะครับไม่รู้จะพูดคำไหนอ่ะไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไงไม่รู้จะคนคนมันดูอ่ะเนาะมันก็
อิ่มเอมไปหมด
ใช่ก็พูดได้แค่ว่าดีมากแค่นั้นนะครับส่วนวิเคราะห์ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็รู้แค่ดอกไม้แค่นั้นแหละดอกไม้ตาลตะวันอ่ะแล้วไม่รู้ความหมายด้วยรู้แค่ว่าเขาใช้ดอกตะวันเพื่อจะมาแทนอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะลากันไปแล้วนะครับสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอ part ที่สองนะครับไม่รู้ว่าจะมี part ต่อไปไหมเดี๋ยวเราจะมา
อย่าไป part ต่อไปเลยเรื่องใหม่ครับขอร้อง
เราจะมาติดตามกันอีกทีนึงนะครับผมก็ยังไงก็ชื่นชมกับทางทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกๆคนด้วยนะครับว่าได้ผลิตซีรีส์ที่ดีออกแบบนี้ออกมาให้เราแล้วก็ต่างชาติได้ถึงรวมถึงต่างชาติได้ดูด้วยนะครับก็ทำให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะต่างชาติหรือว่าทั่วโลกได้เห็นว่าความรักของเพศมันไม่ได้มีจำกัด
มันไม่ได้มีจำกัดมันเท่าเทียมกันหมดไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เออใช่ก็ดีใจกับพวกเราด้วยนะครับที่ react
ใช่จบ
จบใช่ว่าตั้งใจอยู่แล้วว่าคือก็อยากทำให้มันจบอะไรอย่างนี้เนาะ
ทุกเรื่องแหละ
ทุกเรื่องจริงๆอยากทำให้มันจบแต่ว่ามันก็มีอะไรแทรกแซงเข้ามา
แต่ว่าแบบ
สถานการณ์เอย
สถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยเอ่ยใดๆเอ่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงกำลังจะสอบเนาะ
จริง
เอออย่างน้อยก็ได้ทำแล้ว
อย่าอย่าบอกว่ากำลังจะสอบก็คือสอบอยู่
สอบอยู่
จริง ถ้าเป็นถ้าสมมติจบอาทิตย์หน้าก็คือไม่มีค่ะ อี พี จบ
จริง จริงก็น่าจะได้ซูมกันไปหนึ่งอย่างที่บอกไปเนาะว่าซีรีส์ดีๆแบบนี้ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูกัน
ใช่ ไปดู
นะครับ
สนับสนุนด้วยผลงานคนงานของคนไทยคือดีมากไม่ได้แพ้เกาหลี
คนไทย ดีมาก
กินของไทย
แพ้แบบ ของฝรั่งเลย
ใช้ของไทย
ใช่
ทำไมอ่ะ
กินของไทยใช้ของไทย
กินของไทยใช้ของไทย
กินของไทยใช้ของไทยครับ
ดูซีรีส์ไทยเออ
อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเออ
เออใช่ เดี๋ยวต่อไปก็ต้องติดตามผลงานของบิวกิ้นกับพีพีไปต่อไปว่าเขาจะมีซีรีส์อะไรยังไงมาอาจจะเป็นเอ่อรักฉุดใจ
จบ ให้สุดใจ
part สอง
part สอง
เออเอามาสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่อยากเม้นอยากอะไรก็มาคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับ พวกเราจะอ่าน
อ่านทุก
ที่อ่านนี่อ่านทุกคอมเมนต์
คอมเมนต์เลย
ใช่
ขนาดนี้ไม่ได้มาก็ยังอ่านเลย
ขอตัวลาไปแล้วลาไปรอบที่สี่
สี่
สาม สอง หนึ่งขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครัับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ขอบคุณคร บขอบคุณครับบ๊ายบาย